นักกีฬายกน้ำหนักไทยที่เข้าแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ 2016 โดยการสนับสนุนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เตรียมความพร้อมเพื่อสู้ศึกริโอเกมส์ครั้งนี้ โดยได้ลงฝึกซ้อมเพื่อเรียกความฟิตกันที่โรงยิมการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งจอมพลังทุกคนมุ่งมั่นและทุ่มเทกับการฝึกซ้อมครั้งนี้ และกฟผ.ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งแรงใจให้เหล่านักยกลูกเหล็กทั้ง 9 คนประสบความสำเร็จในศึกริโอเกมส์ครั้งนี้ครับ
สำหรับการที่กฟผ.หรือว่าการฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะฮะได้เข้ามาสนับสนุนกีฬายกน้ำหนักแต่ปีพุทธศักราช 2547 จากการเริ่มต้นนั้นมานะครับทางการฟ้าฝ่ายผลิตก็ทำให้เราได้รับรางวัล 2 เหรียญทองและ 2 เหรียญทองแดงจากเอเธนส์เกมตั้งแต่นั้นมาก็มีการจับคู่กันระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับสมาคมยกน้ำหนักงบประมาณที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้สนับสนุนสมาคมยกน้ำหนักมาโดยตลอดนั้นได้เป็นผิดผลทำให้เราได้จำนวนยอดที่นั่งในโอลิมปิกเกมขึ้นมาจำนวนมากครับโอลิมปิกเกมครั้งนี้ผมประกันได้ว่าวันนี้เราจะมีนักกีฬายกน้ำหนักเราลำดับที่ 1-3 3 คนเป็นอย่างน้อยวันนี้ติดตามผลงานของยกน้ำหนักภายใต้การสนับสนุนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ มีเหรียญแน่ให้กับพี่น้องชาวไทย
จอมพลังทั้ง 9 คนที่จะลงชิงชัยในศึกริโอเกมส์ครั้งนี้ประกอบไปด้วยพิมพ์สิริสิริแก้วเจ้าของเหรียญเงินในรุ่น 58 กิโลกรัมในการแข่งขันที่ลอนดอนเกมส์สิริพุทธกุลน้อยที่คว้าเหรียญทองแดงในรุ่น 63 กิโลกรัมเมื่อ 4 ปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีดาวรุ่งอีก 2 คนคือสุกัญญาศรีสุราชที่คว้า 2 เหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์โลกที่รัสเซียและโสภิตาธนสารดีกรี 2 เหรียญเงินชิงแชมป์โลกที่ประเทศโปแลนด์ส่วนทีมชายครั้งนี้ได้โควต้าเข้าร่วมแข่งขัน 5 คนได้แก่วิทูลมิ่งมูลและสินเพชรกรวยทองในรุ่น 56 กิโลกรัมไตรรัตน์บุญสุขในรุ่น 69 กิโลกรัมจตุภูมิชินวงศ์ในรุ่น 77 กิโลกรัมและสรัตน์สุ่มประดิษฐ์ในรุ่น 94 กิโลกรัมซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรคงต้องตามลุ้นและเชียร์กันอย่างเต็มที่นะครับ